ในตรงนี้นะคะว่าเพิ่น
ว่าเนี่ยขนหัวยังลุกขึ้น
ค่ะขนหัวเนี่ยมาขึ้นหอนหัว
แล้วเพลงที่อาจารย์บอสร้องคือคือร้องจาก
ร้องจากใจ
ใช่ใช่มันมันมันออกจากจากความรู้สึก
เนี่ยเลย
เพราะว่าเราคนคิงลุก
ผมจะพูดเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกคนบอกว่าทุกคนร้องไห้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ผมเห็นพ่อโจนะน้ำตาซึมตอนร้องจบ จริง ๆ ครับ
หนู
ผมมองขึ้นไปเห็น
ซูมด้วย
มันอย่างนี้ไง
ผมมองขึ้นไปเห็นว่าพ่อน่ะน้ำตาซึมจริง ๆ เพราะว่า
ตอนร้องผมจะว่าว่าเผยความในใจว่าตอนร้องเพลงนี้นี่คือ คือคือสิเห็นคิดเห็นเล่าสิครับมอเตอร์ไซค์
อ๋อมองภาพไปด้วย
ลองไป
อ่าทุกมือแล้วสิครับมอเตอร์ไซค์แล้วมาเพื่ออยู่โดมเพื่อจะมาคุ้มสร้าง
มาเบิ่งเด็กหน่อยมาเบิ่ง
เรามาเมืองคุ้มมาคุ้มสร้างคือทุกวันแกจะออกมา แต่ยามแรกเราจะไปนอนอยู่บ้านหลังเก่ามันเมื่อไหร่
อ่า
แล้วทุกวันพ่อก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ตรงนั้นแกก็จะไปพักอยู่ตรงนั้นแล้วก็แกมาดูช่างเขาทำนั่นช่างเขาทำนี้ทำนี้ทำนี้ แล้วก็เดินมาดูบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นี่ตามจริงสำเนียงเล่าเลย เล่านี่เป็นคนหลัก เป็นคนรับมอบจากบริษัทโมเดิร์นไนเทรดโมเดิร์นเทรดสร้างเสร็จเราเอาผู้ใหญ่การไปร้อยรับก่อนเออรับกับช่างแบบมอบให้แบบเออเฮียนร้านนี่สำเนียงผู้ใหญ่การ บ้านหลังนี้แล้วแกก็ไปดูแลอย่างนั้นไปดูแลช่างอย่างนั้นควบคุมคิดถึงแกไม่อยู่ก็กลายเป็นเราถ้าแกอยู่ใช่ไหมเข้าสิบได้เหนื่อยแบบนี้ แต่เราก็ต้องทำอยู่แล้วไง แต่ว่าถ้าเราอยู่คือพอแล้วสิเรียนส่วนเนาะภาษาอีสานเรียนส่วนคือพอแต้มส่วนเสียนุ่นอยู่ตรงนี้แล้วคิดพ่อตลอดเลยคิดพ่อพยาการพ่อผมนั่นอยู่นี่แหละพยาการแกแบบนี่แหละคือสุดยอดสรุปไส้ทุกหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราสิเรียนส่วนเลยอ่าเปรียบเหมือนว่าเราอยากได้งานอันนั้นงานอันนี้พอเราก็เรียนให้หรือเราไปลำสิเขาไปลำเขาบ่เคยอยู่บ้านนี่สิพอเราก็สิเมืองแง่งไหนเด้
ส่วน สิมาเบิ่งแง่งทางบ้านอีกแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
แมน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 
พ่อก็สิค่อยชวน
ที่สองบ่ได้ไม่ว่าค่ะ
มันมันไปต่อไม่ได้
ความรู้สึกคุณนี่เข้าใจ
เสียไปร้องเพลงเร็วเสียไปร้องเช้าเลยมันบ่ไปแล้ว
มันเป็นเพลงจากหัวใจของผู้ชายคนนี้
มันไปไม่ได้แล้วก็เลยว่าปีนี้ลองเอาแค่นี้เลยยิ่งเราตามจริงผมไม่อยากขึ้นขึ้นฮอดเวทีหรอกมันเหนื่อยแต่ก็ต้องขึ้นเพื่อความอบอุ่นบนเวทีอ่าเพื่อความอบอุ่นบนเวทียังจะว่าเกิดเจ้าว่าก็ถามหาเขา
เจ้าภาพทำหายเขาละถ้าขาดเนาะ
ครับถูกครับยิ่งเขาอยู่กับคลิปเราอยู่กับหน้าจออยู่แล้ว เราอยู่เป็นยูทูบเบอร์เบียงเจ้าเห็นหน้าก็ต้องอยากเห็นเอ้าแต่พ่อแม่นุ่มจูบ่มามันก็ซ้ำบ่มาอีกดีบัดนี้กรณีนึงอ่าบัดนี้ซึ่งใจจริงคืออยากแบบปล่อยอีหลาไปลุยแล้วเด้อเออพ่อก็จะไปเมืองแย่งน้ำอยู่แต่ว่าคือเรียนขึ้นเวทีไง
ขึ้นเวทีบ่ได้
เรียนขึ้นเวทีกันหรือ
ก็บ่ได้อีก
เมืองสาวหน่อยนึงมื้อนี้อยากไปเมืองสาวดูแลกำกับสาวน้อยสองไปวันนี้ไปรถแห่ไปแล้วไปดูอย่างนี้
อยากจะไปตรวจอย่างเดียวแต่มันไม่ได้
ใจจริงคือเรามันเลยความดังแล้วเอามันเลยความจริงที่กระหายความดังไหมเราเลยที่ที่ว่าว่าจำเป็นต้องมันมีมันมามันเราเจอหมดทุกอย่างแล้ว เออเห็นจะได้ขอให้ตัวเองทำงานอย่างมีความสุข สิ่งที่เขาเห็นจะทำงานแล้วมีความสุข คือเอาเจ้าคืออันนั้นอันนี้อยู่นี่คือเป็นการท้าทายดิถามว่าทำไมต้องมีวงสองทำไมต้องตามจริงเอาตั้งแต่วงหนึ่งนี่เขาก็เหนื่อยหรือเราก็แต่ว่ามันสิ่งที่เฮ้ยเรามีมันเป็นคุณค่าของความคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่เราเกิดมาแล้วเราคิดว่ามันสมอง ไอ คิว อี คิว หรือสิ่งที่เราเรามีนี่มันเป็นการท้าทายตัวเองด้วยดิเป็นการท้าทายว่าเฮ้ยเฮาเห็นได้ไหมขณะที่เรายังมีลมหายใจเนี่ย
เหมือนวันหนึ่งนะคะที่ที่อาจารย์บอกว่าที่มอขอนแก่นจะให้ไปสอนบรรยายครั้งแรก
ใช่ใช่
จำได้ปะคะ
จำได้
พวกเราบอกว่าอาจารย์คือต้องเป็นผู้สร้างอ่ะก็คือการไปสอน แล้วพออีกไม่กี่วันคลอด เจ โอ วันมา เจ โอ ทู มา
เนาะนี่นี่ก็ไม่คิดไม่เคยคิดเลยนะว่าสิว่าเป็นคำมาครูก็ได้เนาะ
ใช่
ใช่
ครูสอนโซเชียลอะ
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยคิดเลยเดี๋ยวทุกอย่างมันมีวันเวลาของมันโดยอัตโนมัติ วันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเอง
ทำดีแล้วค่ะ
วันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรซึ่งเกิดขึ้นกับเราหลาย ๆ เรื่องที่เราใช้กันนี้บางคนอยากเป็นเรื่องร้องดังอยากเป็นมันพอถึงเวลาดังมันก็บ่ดัง
แม่ค่ะ
เออ ถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมาเอง ถึงเวลาด้วยด้วยวันเวลาของธรรมชาติด้วยความเป็นธรรมชาติของมันหรือเบื้องบน ถ้ามองแล้วความเป็นธรรมชาติด้วยระยะการเวลาของมัน มันจะมีของมันเอง บักเขียบหรือบักม่วงอะอยากกินอยากให้มันสุกแต่มาบมกินก็กินว่าแซ่บมันก็เสียของกลายเป็นเสียของกลายเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนั่นที่สิวันเวลาของมันเหมือนศิลปินนี่แหละ
ใช่
พยายามพูดลูกกับเต่าศิลปิน นอกจากอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมันหายากมากหนึ่งในจำนวนคำว่าสิบล้านนี่เนี่ยคือเกิดมาแล้วมาพร้อมกับคนนั่นคือพรสวรรค์ที่เบื้องบนเขาส่งมา เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยตรง แล้วศิลปินทั่วไปเนี่ยกว่าจะสร้างตัวตนขึ้นมากว่าจะมีชื่อมีเสียงเนี่ยมันมันมันยากมาก
ยาก
เอ่ออย่างเหมือนเราที่เกิดมาค่อนข้างชีวิตของคนแล้วเนี่ยคือเห็นเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วกว่าคนจะมาถึงจุดมันไม่ใช่เฉพาะหมอลำนะ มันหลายอย่างเลยเนี่ยการใช้ชีวิตเออหลายๆคนก็พูดว่าเออมึงมึงคลิปน้องโจ มันไม่ใช่เฉพาะมึงเราเด็กความหัวเพราะมันมันมันได้ในการเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตในการพัฒนาในการแนวความคิด
ใช่ค่ะ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งเวลาเล่นเราก็เล่นเวลางานเราก็งานเวลาเอาจริงเขาก็เอาจริงไม่งั้นเขาก็สามารถคล่องความเป็นผู้บริหารในในงานของของงานว่าขนาดนี้ เวลาเล่นเวลาคลิปเห็ดเล่นเห็นหัวกุลุงมาเล่งมาเล่งมาเข่งมาข้างตลกโปกฮาเราก็ทำไปได้หมด แต่ว่าในในส่วนที่เอาจริงเราก็ต้องเอาจริงอ่างานในสวมห้องสวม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 
หัวโขนไว้หลายหัวโขน
อ่าเพราะว่าจะเป็นผู้บริหาร
ผู้บริหาร
ศิลปิน
ใช่ค่ะ
อ่า ยูทูบเบอร์
นักแสดงก็เป็นแล้วของ
อ่านั่นแหละมันมันมันก็ถือว่าค่อนข้างชีวิตของเรามันครึ่งชีวิตแล้วมันคุ้มแล้ว ชีวิตคุ้มแล้ว
แต่ชีวิตที่ดีที่สุดก็คือชีวิตที่การถ่ายทอดความรู้
แปดเก้าประเทศ
ใช่
แล้วให้คน
นี่แหละครับ
นี่แหละครูบาอาจารย์
ได้คนได้เรียนรู้แล้วก็เป็นเส้นทางของการอาชีพให้ทุกคนมีอยู่มีกินหรือให้เส้นทางของ คนในหลายคน ตอนนี้มันห้าร้อยชีวิตแล้วนะ สองวงกับรถแห่อยู่ ในห้าร้อยกว่าชีวิตนี่ได้มีงานทำแล้วหลังจากห้าร้อยคนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังก็อีก เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเมีย มันเป็นพันชีวิตเลยนะที่เราโอบอุ้ม ความหวังโอบอุ้ม ของอนาคตหลาย ๆ คนไว้ มาถึงจุดนี้ก็ภูมิใจภูมิใจในสิ่งที่ที่ที่เราได้สร้างมาสิ่งภูมิใจในเรา มาถึงวันนี้ อ่า อาจจะเรียกว่า key man ก็ได้ key man ของเพชรบ้านแพงก็ได้ ถ้าคนถ้าคนในเร่งเห็นเนี่ย อ่า
เมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์แม่เจอกับน้องชงไทยรถแห่
ครับ
เขาแบบปลาบปลื้มมากในทีมของไทยรถแห่ เพราะว่าที่ลูกพี่เขาคือเสี่ยอาร์มมาเรียนแล้วก็กลับไปถ่ายทอด อันนี้คือความสำเร็จที่มันต่ออีกทอดหนึ่งค่ะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องครับ เหมือนลูกโซ่
บ่แม่นเลยค่ะสำหรับครูลีเนาะ ครูลีเคยมี หนังเล่แม่มีจอเดียว ต่อมาเหมือนพ่อบอสโจ มีทั้งหมดสามจอ แล้วรอบหนังนะคะ ยันสว่างครูลีกับอาจารย์วีระทำมาหมด แล้วมาเจอวันนี้ศรัทธานะคะ ถึงได้มาเรียน YouTube นะคะ หกสิบหก ปีก็สามารถทำได้ ถ้าเราขยัน นะคะ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ อาจจะมีวงสามต่อไปไม่รู้อนาคต
อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต
อนาคต
ขนาดเราไม่คิดว่าเราจะมีสองวง
ค่ะ
มันก็ยังเป็นไปได้
สงสัยจะ
แล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ย
ใช่
อันนั้นว่า
ภายในห้าเดือนด้วย
นะ
อ่าเวลา
ไม่น่าเชื่อนะแต่มันเป็นไปแล้ว
ตอนนี้ก็จะปวดหัวอีกต่อไปก็คือเรื่องหนัง แล้วเรื่องหนังในตอนนี้เอาตรงๆทุ่มงบ
เรื่องหนัง
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างงานนี่มันไม่ใช่แค่ความคิดแนวความคิดอย่างเดียว มันต้องใส่เม็ดเงินไปด้วย คาดว่าประมาณแตะ เป็นหนังภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ยี่สิบล้านอ่ะเอาพูดตรงๆเลย ตอนนี้กำลังปวดหัวอยู่ในการที่จะ ที่จะสร้างโปรเจกต์นี้ แต่ว่าหวังว่า แฟนคลับพ่อแม่ ทุกๆกำลังใจคงบ่ทิ้งคงบ่ทิ้ง คงบ่ทิ้งเพิ่นอาจสิเล็งเห็นความตั้งใจของเรา